น้องๆเคยไหมแบบว่าตอนที่จะเทสร่างกาย,นยในสถานีดึงข้อมันมีอาการแบบว่ามือเงอากออกทําให้มืองเราเดี๋ยวมันลื่น มันเกิดขึ้นเพราะอะไรนะรมันก็เพราะความเครียดนั่นแหละมันมีข้อดีข้อเสียเดี๋ยวเรามาคุยกันนะครับถ้าร่างกายของเราเนี่ยเกิดภาวะความเครียดขึ้นมานะครับร่างกายจะตอบสนอง2อ,อย่างก็คือ1สู้สองหนีวันนี้พี่จะมาเทสร่างกายตัวเองดูในสถานีดึงข้ออาการที่มันจะเกิดขึ้นก็คือมันจะเครียดตื่นเต้นมือเนี่ย จะมีเนือ,อไหลนะครับคิดว่าทุกคนที่เคยเทสเนี่ยน่าจะเป็นเหมือนกันแต่วันนี้คือจะมาอธิบายว่าความเครียดเนี่ยมันดีต่อการใช้พลังงานหรือว่าใช้กล้ามเนื้อเพราะว่าอะไรรู้ไหมความเครียดเนี่ยมันจะไปปิดระบบการใช้พลังงานที่ไม่จําเป็นณนะตอนนั้นอย่างเช่นระบบการย่อยอาหารขอเพิ่มเติมเนื่องจากการย่อยอาหารเป็นระบบที่ใช้พลังงานเยอะมากสังเกตต,ตอนกินข้าวอิ่มเราจะง่วงนอนนะครับ เมื่อความเครียดเกิดขึ้นร่างกายจะปิดระบบที่ใช้พลังงานเยอะก็เพื่อจะนําพลังงานทั้งหมดที่มีอยู่เนี่ยไปใช้เพื่อต่อสู้หรือหนีนั่นเองนะครับฮอร์โมนที่หลั่งออกมาตอนที่เราเครียดเนี่ยเรียกว่าฮอร์โมนคอร์ติซอลนะครับ ไอ้เจ้าฮอร์โมนตัวน,นี้หนึ่งอย่างที่บอกไปแล้วว่ามันปิดระบบการย่อยอาหาร 2. ปิดระบบภูมิคุ้มกันของร่างกายก็เพื่อจะไปยับยั้งการหลั่งสารต่อต้านการอักเสบของกล้ามเนื้อเช่นพวกกดนักติกดนักติกเนี่ยมันจะเป็นสัญญาณเตือนว่าเฮ้ยนี่มันถึงขีดอันตรายแล้วหยุดใช้กล้ามเนื้อได้แล้วอะไรประมาณนี้นะครับฮอร์โมนคอร์ติซอมันจะช่วยตรงนี้พี่ก็ไม่ได้ดึงข้อมานานแล้วในการทสตัวเองก็เครียบไม่เครียบ แต่ถ้าดึงหอมไกลนี่ไม่เครียดเพราะมันไม่ได้เน้นจำนวนครั้งใน1เซตนะวันนี้ก็จะมาทดสอบดูมือเงื่อลไหๆนี่แหละไปไปดูกันครับ นไปนะครับ20ครั้งแบบฝึดๆนะครับเหนื่อยไหม ก็เหนื่อยมันใช้ได้จริงไหมมันก็น่าจะจริงเราต้องเสิดการไจขึ้นด้วยนะตื่นเต้นพร้อมที่จะสู้นะครับแต่ถ้าตื่นเต้นพร้อมที่จะหนีน่ะอันนั้นมันจะไม่มีแรงเลยจะเห็นว่าพี่ขยับมือเพราะว่ามือมันลื่นครับกรรมการอาจจะไม่นับนะถ้าขยับช่วงที่ดึงขึ้นนะครับคือถ้าเราเกิดความเครียดเนี่ยมือเรามันจะเหนืยวออกอยู่แล้วหาตัวช่วยในการกำบาให้แน่นนะหลายคนอาจจะเคยใช้แล้วแหละมันจะมี3อย่างที่พี่รู้นะตอนนี้นะครับเรามาเจอกันคลิปหน้าวิธีกำบาให้แน่นเมื่อเราเผชิญกับความเครียดในสถานีดพ่อ แล้วพบกันใหม่ฟิตร่างกายง่ายบายเรือฟิต